มาครับมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องอ้อมเมืองบรบือพี่น้องครับเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านบรบือครับตลาดโต้รุ่งพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่าเงียบแล้วพี่น้องครับเพราะว่าฝนตกแห้ง นะครับเด็กน้อยกำลังเลิกเรียนพอดีพี่น้องนะครับ มาพี่น้องครับจะพาเขาไปในเมืองพี่น้องนะครับ ถือว่าซอยธนาคารออมสินเข้าไปบ่ได้ครับท่วมแห้งพี่น้องครับรถน้อยบ่สามารถสัญจรเข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับซอยธนาคารออมสินนะครับไปเรื่อยๆพี่น้องครับนี่ พี่น้องครับขออนุญาตภาพอาจจะทรายจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ หลังจากฝนตกตอนนี้ก็ยังตกพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังตกลินๆอยู่ครับเขาจะเข้าไปในเมืองอำเภอบรบือครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ระบายน้ำได้ดีครับพี่น้องครับระบายน้ำถือว่าได้ดีครับช่วงตกที่แรกนี่โอ้ระบายบ่ทันพี่น้องครับนี่พี่น้องครับนี่คือสี่แยกไฟแดงนะครับเอา ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ขั้นนี้ไปปันเราจะไปยังไงนี่ โอ้เอาพี่น้องครับนี่เข้ามาในเมืองแล้วพี่น้องครับ กลางเมืองเลยพี่น้องนะครับเด็กน้อยกำลังเริ่มเรียนพอดีครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ ถือว่าการระบายครับได้ดีเลยพี่น้องครับขนาดตกแห้งในรอบปีเลยพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับถือว่า ตกแห้งในรอบปีเลยพี่น้องนี่นะครับพาพี่น้องชมนะครับในเมืองเฮาพี่น้อง บรบือเฮา นี่พี่น้องครับบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นกลางเมืองเลยพี่น้องครับแยก นะครับ กรุงไทยนะครับกรุงไทยซุปเปอร์กรุงไทยครับ นี่ถือว่าเป็นกลางเมืองเลยพี่น้องครับนี่ นี่พี่น้องครับ ถือว่าการระบายก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะครับ ธรรมดาตกแห้งปานนี้เนี่ยโอ้นะครับรถกระติดเงาเลยพี่น้องครับนี่ นี่คือบรรยากาศครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้ก็ร้านปลากายเภสัชครับโอ้ถือว่าถ่วมครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแยกนะครับธนาคารกรุงไทยครับ แบงก์กรุงไทยครับก็ถือว่ายังถ่วมครับ เด็กน้อยกำลังเลิกโรงเรียนพอดีพอดีพี่น้องครับอันมองนี้ไม่ต้องห่วงครับ ตกหน่อยตกหลายก็ถ่วมเมื่อเก่าครับนี่ครับ ตกหน่อยตกหลายก็ถ่วมครับนี่ นะครับ ธนาคารเฮาโอ้สายไฟก็ล่มเลยพี่น้องครับคุณเบิ่งนี่ นะครับเบิ่งสายไฟครับเบิ่ง นี่พี่น้องครับ พี่น้องก็ระมัดระวังเอาเลยพี่น้องเด้อนะครับการสัญจร นะครับเพราะว่า ยามเด็กน้อยเรื่องเรียนพอดีครับ เด็กน้อยกำลังเรื่องเรียนพอดีนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับอ้อมเมืองบรบือเขาเลย นะครับอยู่ซอยใดถ่วมแน่ นะครับส่วนมากก็อยู่อยู่หน้าโรงพยาบาลนี่นะครับ อ่วมเลยแหละพี่น้องครับผมว่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องครับหน้าโรงพยาบาลนะครับ สิพาเบิ่งหน้าโรงพยาบาลครับถ่วมประจำครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ อีพออีแม่นะครับที่ นะครับกำลัง รับชมกันอยู่กรุงทอกกรุงเทพครับอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับ นี่โรงเรียนบรบือเฮาพี่น้องครับ โรงเรียนบรบือครับ โอ้ถ่วมเลยพี่น้องครับนี่ ถือว่าพอสมควรครับเด็กน้อยกำลังเรียนเรียนพอดีพี่น้องครับ นี่สายกล้องให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ วันนี้เขาจะเข้าไปทางตลาดสดนะครับ ตลาดสดบ่เข้าดอกพี่น้องครับเขาสิอ้อมโอ้เด็กน้อยเด็กน้อยโอ้ ถ่วมพี่น้องครับโอ้ ตลาดสดบ่เข้าพี่น้องครับรถรถมันสิติดนะครับช่วงเด็กน้อยเรื่องเรียนพอดีนะครับ นี่พี่น้องครับถ่ารถกลับบ้านนะครับโอ้ พี่น้องเอ้ยลำบากยามฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจครับผู้ใดก็ได้ พี่น้องครับ ค่อยๆไปค่อยๆมาครับสัญจร การเดินทาง ถือว่ามื้อนี้ตกแห้งพี่น้องนะครับ ตกแห้งครับมื้อนี้นะครับ โอ้ยพี่น้องครับถือว่ารถหลายดิ เอาไปมาครับย้อนลงไหลก่อนพี่น้องครับ สิพาไปเบิ่งอีก หม่องหนึ่งครับ